ใช้สูตรจากชาวเน็ตนะคะเราก็จะมาลองดูว่ามันจะอร่อยหรือว่าไม่อร่อยกินได้หรือกินไม่ได้นะคะค่ะเดีววันนี้จะมาทำอะไรกันค่ะวันนี้เราก็จะมาทำพิซซ่านะพิซ <c oughs> พซ่าไงอ่อข้าวนี่เราก็จะมาทำพิซซ่านะคะโดยใช้แป้งขนมปังนะคะในการทำซึ่งจากปกติเนี่ยเราจะต้องใช้แป้งพิซซ่าใช่ไหมวันนี้เราก็จะมาลองเปลี่ยนสูตรกันนิดหน่อยแล้วก็ต่อไปนะคะแล้วก็ไปดู ระะเราก็จะนําขนมปังเนี่ยมากดกดกลางแผ่นนะคะเพื่อที่เวลาใส่หน้าพิซซ่าจะได้ไม่หกหรือว่าหลุดออกจากแผ่นขนมปังแต่ว่าขั้นตอนนี้เนี่ยใครจะทําหรือไม่ทําก็ได้ค่ะขั้นตอนต่อมานะคะก็จะนําซอสมะเขือาาเทศเนี่ยมาบีบลงบนแผ่นขนมปังโดยบีบแบบสลับซ้ายขวาซ้ายขวาไปแบบนี้ หนูฟังแบบนี้เลยแล้วเราก็นนาชีสนะคะมาโรยรอบแรกก่อนโดยชีสที่เราใช้วันนี้เนี่ยก็จะเป็นมอสซาเรลลาชีสกับพาเมซานชีสค่ะ ใส่หน้าพิซซ่าตามใจชอบเลยเดี๋ยว,วันนี้นะคะเราก็จะใส่เป็นฮอนดอกกับข้าวโพดใส่จุกๆแบบนี้เลยแล้วเราก็นำชิ้นมาโรยปิดท้ายอีกรอบนะคะเพื่อเคลือบการฮอตดอกกับข้าวโพดเนี่ยหลุดออกจากแป้งขนมปัง แล้วก็นำใส่ภาชนะแล้วก็นำเข้าอบได้เลยเลยวันนี้เราจะใช้หม้อร้อนในการอบนะแล้วก็ตั้งอุณหภูมิที่180องศาใช้เวลา5นาทีในการอบ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วหน้าตาน่ากินมากอ่าตอนนี้เราก็ทาเสร็จแล้วนะคะแล้วก็นี่เลยดูหน้าตาน้องน่ากินมากแล้วก็รเราก็จะมาชิมกันนะคะว่ามันอร่อยหรือว่าไม่อร่อยสมัยพิซซ่าจริงหรือเปล่ามันจะแซ่บหรือเปล่ามาดูกันดีกว่าวีไม่ดู จะบอกว่ายืด๋ยวมันล้มมันแขงเลยน้องน้องน่าจะโดนลงไปนิดนะึ่งอะเนาะใส่ซ่อมไม่ถนะัดน่ะโอ้มันหมดได้ปะมันมันมันหมดได้อ่ะขออนุญาตใช้มือนะคะเพราะเราล้างมือไปแล้วค่ออโอ้โ

A few ตอนนี้ก็คือเรากินกันหมดแล้วนะคะทุกคนกิงมันอร่อยมากใช่ไหมน้องไปลองทำตามเะสูตรนี้สูตรนี้คือปังจริงไม่จกตาต้องไปลองมันแซ่บนะใช่อร่อยมากเหมือนพิซซ่าจริงเลยแต่แค่แบบเป็นแป้งข้นึ่งปังสูตรนี้ให้เท่าไหร่สูตรนี้ให้เท่าไหร่หรอเต็มสิบใช่ไหมทำแบบ กเอาไป9.5อีก0.5ก็มันน้อยไปมันน่าจะเยอะกว่านี้เยอะกว่านี้ก็คือห้5เต็มเลยเพราะมันอร่อยเต็มสิบอะไรอ่ะเต็มสิบเออเต็มสิบเมาวิซาร์แหละเ้ดูอะไรก่อนงงเอออ่ะเข้าไปก็คือสรุปว่าคือสูตรนี้ดีจริงนะคะก็ไปลองทำตามกันดูมันเวิร์กนะใช่มันเวิร์กมาก ราเคเตงอยากกินอะไรแบบเปรี้ยวหวานๆน,นะแบบมันเป็นเยลลี่เยลลี่อ่ะมีแนะนะไหมมีนี่เลยขนมโยเลี่์ตุกสุดแคลวตัวนี้เขาดีมากอร่อยว้าวกินแล้วไม่อ้วนเลยนิมต้องเหมาะแล้วแหละเหมาะกับดิฉันมากเลยเลยอาอ,อะไร <c oughs> อหัหุ่นค่ะว้าว S <S อุย้ยสองปุกปิกมากเลยอ่ะน่ารักใช่ไหมอืมพกพาง่ายดีนะอะไรอ่ะกินเวลาไหนก็ได้นะชิบิดุดอยากอุ้ยหอมหอมอยู่เก็บไม่ได้อืมลอย มีทั้งหมด6รสชาติกันนะคะก็คือองุ่นสตรอเบอรี่พีดิ้งจีแล้วก็แอปเปิลเลมอนนะคะแต่วันนี้เราเอามาแค่อองุนอง่นกับเอออองุ่นกับสตรอเบอรี่ใช่เอามาแค่2รสแต่ว่ารสอื่นก็อร่อยนะปังเหมือนกันอร่อยทุกรสจริงหาซื้อได้ที่เซเว่นอีเลเวนทุกสาขาเลยค่ะซื้อง่ายมากเรียแล้วอ่ะขออีกหนึ่งต้องดูเลยอะสำหรับวันนี้นะคะ พิซซ่าที่เราทำเนี่ยอร่อยมากเลยใช่ไหมเนาะอร่อยมากแล้วก็มีขนมหวานอย่างซันซูเนี่ยมาตกท้ายอีดีมากเป็นมือที่อร่อยมากเลิศเลอค่ะงั้นสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วก็เจอกันใน EP ต่อไปสวัสดีค่ะ